สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่2 ไร่เต็ม แปลงด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับ โฉนดคุดแดงนส.4 จครับ แนวเขตตั้งแต่หลักหมุด เสานี้เลยนะครับ และก็ตัดขึ้นไปตาม ทางลูกรัง สาธารณประโยชน์นะครับหน้ากว้าง58 เมตร ที่ของเราจะอยู่ท้ายชุมชนนะครับตรงนี้ที่เรามองเห็นหลังคา นะครับพื้นที่มีประปาน้ำประปาให้แล้วนะครับตรงนี้สามารถ ต่อ นะครับ มิเตอร์ น้ำใช้ได้เลยครับ จากเสานี้นะครับ ตัดตรงลงไปชนกับคลองสาธารณประโยชน์ นะฮะกว้างประมาณ47 เมตรนะครับแล้วก็ด้านท้ายแปลง นะติดคลองสาธารณประโยชน์ประมาณ57 เมตรครับ และก็ด้านนี้ นะครับแล้วก็ด้าน เสาด้านนี้นะครับตัดขึ้นไปนะฮะชนคลองฝั่งนี้62 เมตรนะครับโฉนดคุดแดงนส.4 จครับ โฉนดนี้พร้อมโอนเลยนะครับ แปลงนี้ขาย 750,000 บาทครับ 750,000 บาท พื้นที่ตรงนี้อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรีครับ อยู่ใกล้ บิ๊กซีโลตัส คลองล้างนะครับนิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ ฝั่งนี้ครับของเราก็สามารถที่จะต่อมิเตอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้น้ำประปาได้เลยครับ จากตรงนี้นะครับออกไป ถนน 3079 นะครับ ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรครับ ถนน 3079 นี้เป็นถนนเส้นทางลัดจาก ถนน 359 นะครับไปตัวจังหวัดปราจีนบุรี นะจากตัวนี้ออกไปประมาณ 4 กิโลเมตรครับและก็จากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงหมายเลข 359 นะครับ ออกไปประมาณ 10 กิโลเมตร เส้น 359 นี้จะเป็นเส้นแยกนะครับจากเขาหินซ้อนไป สระแก้วนะครับออกไปด่าน ศุลกากรอำเภออรัญญประเทศ นะครับจังหวัดสระแก้ว นะเป็นเส้นหลักในการขนส่งสินค้าเหมือนกันนะครับเส้นนี้ รถบรรทุกวิ่งเยอะนะครับ นักท่องเที่ยว ใช้เยอะนะครับเส้น 359 เนี่ยครับแนวเขตครับ มาถึง เสานี้นะครับ จากจุดนี้ไป คลองตรงนี้ก็เป็น ที่ของ กรมเจ้าท่าแล้วนะครับเราก็มีพื้นที่เศษ ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับน้ำในคลอง นะ นี้เดือนเมษายนนะครับ ถ้าเราลอกคลองออกดีๆตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้มีน้ำใช้นะตลอดปีเลย รูปแปลงนะครับรูปแปลงเป็นลักษณะเดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลง นี่เลยครับ นี่ฮะรูปแปลง นะธาราจะยืนอยู่หมุดนี้นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านเดินมาฝั่งนี้แล้วก็ขึ้นมานี่ครับ โฉนดผู้แดงนสสี่จอเลยครับ เดี๋ยวนะฮะ สำหรับท่านที่หา ที่ดินติดคลองนะครับเนื้อที่2ไร่นะราคา 750,000 บาทครับแปลงนี้เลยนะครับ แวะมาชมได้ครับปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ปลูก มะพร้าวได้เลยครับตรงนี้ปลูกบ้านพักอาศัยบ้านสวน นะหรือว่าท่านจะ ทำเป็นมินิโกดังเก็บของนะครับสำหรับผู้รับเหมาที่ อยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรี นะฮะ นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ปราจีนบุรีนะครับนิคมไฮเทคกบิน เดินทางไม่ไกลครับจากตรงนี้ไป นิคมอุตสาหกรรม304ครับ ระยะทางประมาณ10กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปบิ๊กซีโลตัสประมาณ9กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ออกไปถนน304นะประมาณ7กิโลเมตรครับ โหได้พื้นที่เศษเยอะเลยนะฮะแปลงนี้ นะแต่เป็นพื้นที่ของหลวงนะครับเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ครับ แต่ถ้าหลวงเอาคืน ก็ มันอยู่ในเขตหลวงนะครับเป็นเขตคลอง นะครับ มาจนถึงหมุดนี้ นะฮะ นะครับหมุดนี้แล้วก็ตัดขึ้นไป นะฮะ ทางสาธารณประโยชน์ นะครับ ท้ายแปลงฝั่งนี้ครับ เป็นคลอง จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะครับประมาณ25กิโลเมตรนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ156กิโลเมตรครับ เปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทางประมาณ124 กิโลเมตร และก็จากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณ125 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปด่านศุลกากรอำเภออรัญประเทศ นะครับระยะทางประมาณ120 กิโลเมตรเท่านั้นครับ พื้นที่ ต้องปรับระดับหน่อยนึงนะครับ หรือว่าท่านจะเอา ดินเอาหินลูกรังมาถมก็ได้ครับตรงนี้ ครับวันนี้นะครับธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับไว้เพียงเท่านี้ ครับพื้นที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ2ไร่เต็ม 750,000 บาทโฉนดคุดแดงนส.4 จครับต่อรองได้โดยตรงครับกับทางด้านเจ้าของที่ สนใจติดต่อธาราครับเบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 0860188856 0860188856 ครับ วันนี้ธาราอสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมช่องธาราอสังหาปราจีนได้มาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราอสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบ แต่ความสำเร็จนะฮะมีความสุขความเจริญนะครับ มีความก้าวหน้า คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ โชคดีมีชัยทุกท่าน ร่ำรวยเฮงๆทุกท่านนะครับ ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับฝนมาแล้วครับ มืดมาทีเดียวนะครับวันนี้